กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปาย เอฟ ซี ของป๋าจอนทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้นะครับทีมงานป๋าจอนได้ออกเดินทางมาเที่ยวงานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับงานศาลสมเด็จนเรศวรมหาราชนะครับวันนี้เป็นวันแรกวันที่ยี่สิบห้าเป็นวันบวงสรวงครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับบริเวณงานเป็นจังไดนะครับ ที่ท้ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับไปดูด้วยกันครับ นี่ครับบริเวณงานศาลสมเด็จ นี่ครับงานบวงสรวง ดวงวิญญาณสมเด็จนเรศวรมหาราชเริ่ม สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด ถึงมกราคม นะครับ นี่บริเวณทางเข้าศาลสมเด็จนะครับ ไปดูด้วยกันไปดูด้วยกันบริเวณงานศาลนะครับเนี่ย รูปนายกเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี นี่ครับศาลสมเด็จนเรศวรมหาราช ศาลสมเด็จนเรศวรมหาราชนี่ครับเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี นะครับถ่ายให้พี่น้องดู นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินทางเข้าไปบริเวณงาน บวงสรวงศาลสมเด็จนเรศวรมหาราชประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับปีนี้มอบหน้าที่ให้คืนแรกวันที่ ยี่สิบห้า ก็ หมอลำคณะใหญ่นะครับก็คือคณะปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ พรุ่งนี้พบกับระเบียบนะครับวันนี้เจอ หมอลำไปก่อนคณะใหญ่ๆนะ โอเคครับโอเค นี่ครับบริเวณงานนะครับโอ้คนเยอะจริงๆนะครับเนาะ คนเยอะจริงๆนะครับ เราจะถ่ายพี่น้องดูไปเรื่อยๆนะครับบริเวณงานศาลสมเด็จนเรศวรมหาราช ของอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับครับและแล้วเราก็เดินทางมาถึง จุดขายดอกไม้ธูปเทียนนะครับ บูชาวัตถุมงคลนะครับ นี่ครับบริเวณศาลสมเด็จนะครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึง หน้าศาลสมเด็จนเรศวรมหาราชนะครับเนี่ยบริเวณศาลสมเด็จนเรศวรมหาราช ของอำเภอวิเชียรบุรีนะครับพี่น้องอยากจะกราบไหว้บูชา เชิญด้านในนะครับเนี่ย ตอนนี้ปิดอยู่นะครับยังไม่เปิดนะครับ บรรดานางรำกำลังนั่นอยู่นะครับครูบาอาจารย์กำลังรำลูกศิษย์ เข้าไป บริเวณศาลสมเด็จนเรศวรมหาราชนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเวลาลง เรียนนิยมศิลป์นะครับกำลัง ครับบอกครับบอก
ทำยังไงได้เครื่องเสียงไม่ดี ของทีมงานล็อกแมน ครับพี่น้องครับที่ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมาอีกที่นี้ครับนะครับ วันนี้
งานศาลสมเด็จฝั่งนู้นเป็นหมอลำนะครับ
ร้องที่อยากร้องนะครับพี่น้องที่
เป็นจอโปร เจคเตอร์อย่างสวยงามเลยนะครับ
อยากให้พ่อพี่น้องกลับบ้าน ปีที่แล้วครับปีที่แล้วบางท่านที่บอกว่าทำมอเตอร์ไซค์มาปีนี้ทำรถยนต์มาครับพี่น้องครับเพราะอะไรฮะ ต้องขนของกลับก็อย่างนั้นเพราะว่า ร่วมขบวนกับกาชาด
ยอดเลยครับ
ซึ่งวันนี้แล้วก็อีกสองวันนะครับ
เป็นการ์ตูนนะครับสวยงาม
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบห้า
สวยงาม
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับ
น่ารักน่ารักงานศาลครับ
เป็นส่วนหนึ่งของ พี่น้องชาวอำเภอวิเชียรบุรีของเรานะครับได้ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะให้
อ้าวถ่ายรูปถ่ายรูปยิ้มหน่อย
บุคคลนะครับที่ประสบภัยต่างๆนะครับ
น่ารักจังเลย อ้าว โอเค
ของ
นี่ครับ เจอ เอฟซี
ประชาชนของกาชาดเองแต่อีกส่วนหนึ่งหรือ
สบายดี เป็นไงมือดีเป็นมือแรกหมานบ่
รางวัลใหญ่ๆก็จะเป็นสำหรับห้างร้านต่างๆหรือว่า
อ่า เสียเต้าด้วยครับเด้อ
ใช่ฮะใช่ที่จะเป็นที่มอบเป็นประจำทุกๆปีนะครับ
เอฟซี นายหน้าขาประจำของป๋าจร พ่อกันยุสารสมเด็จคือเก่า สบายดีสบายดี
ไปแล้ว
นี่คณะกรรมการ
อ่าจักรยาน
เออ
ตักไข่มัจฉาพาโชคนะครับ
ไฟฟ้าลงไปแล้วนะคะค่ำคืนนี้รางวัลใหญ่ค่ำคืนนี้นะคะจักรยานไฟฟ้า
คณะกรรมการ นะครับของรางวัลเยอะมากครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทเท่านั้นครับจักรยานไฟฟ้าคันละยี่สิบบาทครับพี่น้องฮะเชิญครับเชิญซื้อบัตรซื้อตั๋ว
ยี่สิบ
อ่าจักรยานไฟฟ้ายี่สิบบาท
ครับ เป็นกาชาดของอำเภอวิเชียรบุรี
ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะมาซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยนะคะที่ด้านหน้านะคะจักรยานไฟฟ้าของเราลอยลอยลอยคอเจ้าของอยู่ในอ่างนะคะ
ลอยคอเจ้าของ <laughs> เออใช่ท่านสนับสนุนผ้าห่มสิบผืนนะครับเสียงปรบมือให้กับท่านนายกสมานครับโอ้โห
สากาชาด
สุดยอดครับแล้วก็ขอบพระคุณไปยังคุณสมพงษ์ขำห้วยแย้นะครับร่วมบริจาคน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับ
นี่คือ
ร่วมสนับสนุนเป็นของรางวัลสำหรับกาชาด
ของอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชร
อำเภอวิเชียรบุรีในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้นะครับในนามของกาชาดอำเภอวิเชียรบุรีนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ค่ะนะคะแล้วก็อีกสิบนาทีนะคะจะมีพิธีจุดเทียนชัยนะคะขอเชิญท่านผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะไปร่วมจุดเทียนชัยกันที่บริเวณ
ผู้ใหญ่ของ ผู้ใหญ่หมู่ที่ห้าของ คนประจำ
ลานหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรของเรานะคะซึ่งเป็นพิธีจุดเทียนชัยนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เราทำการประเพณีกันมาอย่างช้านานนะคะสำหรับการจุดเทียนชัยนะคะก็ประชาสัมพันธ์นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะคะไปร่วมจุดเทียนชัยกันที่บริเวณด้านลานพิธีนะคะอีกสิบนาทีนะคะ
รางวัลนะครับ นี่คือสร้างมาจากสุรินทร์นะครับเนี่ย ของจริงของแท้เลยนะครับเนี่ย ช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็ดูไม่เบาจมูกยาวๆก็ว่ากวางมีเชือกกันงวงก็ว่างา มีหูมีตาหางยาวแถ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 ว ครับ ครับ นี่ครับอยู่ที่งานศาลสมเด็จนเรศวรมหาราชนะครับ ศาลสมเด็จมหาราชครับ นี่ครับสวยงามนะครับช้างนี่เป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่นะครับเนาะ นานๆทีจะมาเจอผมก็จะได้ถ่ายให้พี่น้องดูให้ไว้ให้เด็กให้หลานดูนะครับช้างอยู่ที่งานบวงสรวงศาลสมเด็จนเรศวรมหาราชนะครับอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับโอ้โห คนเยอะจริงๆครับ เปิดเปิดภาพมาอีกฉากหนึ่งก็ย้อนรอยถอยหลังกลับมาที่กระบี่กระบองนะครับ บริเวณงานศาลสมเด็จนเรศวรมหาราชนะครับ ดูแล้วพร้อมเพรียงกันจริงๆครับสนุกสนานครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวไปดู เวทีหมอลำของปฐมบันเทิงศิลป์ครับไปดูด้วยกันอีกครับอ้าวอันนี้อีกสองตัวหรือว่าสองเชือกนะครับเป็นภาษาช้างเขาเรียกว่าเชือก นะครับภาษาบ้านนอกก็เรียกว่าเป็นตัวนะครับสองตัวอีเมใหญ่นะครับเนาะ ช้างสวยๆมางานศาลสมเด็จนเรศวรมหาราชนะครับเนาะ ถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูนะครับเนาะโอเคครับครับแล้วแล้วก็เดินทางมาถึง เวทีหมอลำ คณะปฐมบันเทิงศิลป์อยู่ที่ศาลสมเด็จเรียบร้อยเลยครับเด้อตอนนี้ยังว่าท่านแสดงนะครับเนาะ อันนี้ลูกวานบริวารบริหาบนะครับมิกเครื่องเสียงเครื่องใช้ แบบ มิกตัวใหญ่ๆนู่นครับบริเวณงานนะครับ บรรจุได้เป็นแสนคนเลยนะครับเพราะว่าสนามใหญ่จริงๆไปครับไปเบิ่งเวทีใหญ่ๆนะครับเด้อ ไปดูเวทีใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่ง พี่น้อง คณะปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ โอ้โหเวทีใหญ่อลังการจริงๆครับพี่น้อง อยู่ที่ศาลสมเด็จนเรศวรมหาราชนะครับพี่น้อง มาครับมาตอนนี้ยังว่าท่านเล่นนะครับมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้ามกราคม นะครับเป็นวันที่ยี่สิบห้ามกราคมยังว่าท่านเล่นนะครับเด้อพี่น้องมาเด้อครับเด้อมามวนน้ำกัน วันที่ยี่สิบห้าอยู่ที่ศาลสมเด็จนเรศวรมีนัดไว้ก็มาเด้อครับเด้อมาสนุกกับคณะปฐมบันเทิงศิลป์หมอลำคณะใหญ่มืออื่นพบกับระเบียบครับเป็นคืนที่สองวันที่ยี่สิบหกเด้อครับเด้อ ครับมาเบิ่งน้ำกันครับสวัสดีครับพี่น้องปองปาย เอฟ ซี ของป๋าจอนทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้เฮามีนัดกันอยู่ที่ศาลสมเด็จนเรศวรนะครับมาเบิ่งหมอลำคณะปฐมบันเทิงศิลป์นะครับผู้ใดเห็นคลิปนี้อยู่ในเฟซบุ๊กนี่ก็อย่าลืมนะครับเด้อตอนนี้ยังบ่ทันได้เล่นนะครับเนาะ เอามาพอกันอยู่ตู้ลำโพงด้านซ้ายนะครับเด้อทีมงานป๋าจอนรอบรรดา เอฟ ซี พี่น้องอยู่ทุกผู้ทุกคนนะครับที่ติดมาเบิ่งหมอลำอยู่ที่ศาลสมเด็จนเรศวรมหาราชนะครับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ไปเบิ่งว่าใหญ่ส่ำใดครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ยบักอลังการงานสร้างเลยครับเนี่ย ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับคือแรกแหกหมานนะครับเด้อพี่น้องตอนนี้กำลัง stage ด้านหน้าเวทียังบ่ทันออกเนาะครับเนาะ พี่น้องกับมายังบ่ทันได้เต็มที่อยู่
ทดสอบ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้อยู่กะมาครับมามามวนน้ำกันนะครับเนาะ
เช็ควัน วัน
มาดูด้วยกันมาดูด้วยกัน
หนึ่ง หนึ่ง
ครับกำลังเช็ค เช่าเสียงอยู่นะครับเช่าเสียงอยู่นะครับเนาะ
สาม สาม
พี่น้องเห็นอยู่กะมานะครับเด้อเห็นเฟซนี่อยู่กะมาเที่ยวงานศาล
สิบ เช็คสิบทดสอบทดสอบ
นี่ครับปฐมบันเทิงศิลป์นะครับเนาะนี่บริเวณงานคนหลายอีหลีครับ
ทีวันวันหนึ่ง สองสามสี่ สองสามสี่
มาครับพี่น้องมาครับ
ห้าห้า ห้า ห้าห้า
มวลจริงๆมวลจริงๆระเบียบวาทศิลป์
ห้า ทดสอบ ห้า เท หก หก หก
อยู่ที่ศาลสมเด็จนเรศวรมหาราชอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์มาเบิ่งน้ำกันเด้อครับเด้อทีมงานป๋าจรรออยู่ครับ
หก เจ็ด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 ทีที
ตอนนี้กำลังจุดพลุนะครับ จุดพลุเฉลิมฉลอง ศาลสมเด็จนเรศวรนะครับ เจอ เอฟ ซี หนูคือนะครับอยู่ปฐมบันเทิงศิลป์มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดก็ได้ มามาอยู่ที่อยู่ที่ไหนอยู่อำเภอวิเชียรบ่
บ้านบึงกระจับนะจ้า
<laughs> งานศาลสมเด็จเนาะ เห็นแล้วโอเคนะครับเด้อ คนพี่น้องหลายหลายมาเด้อครับเด้ออยู่ที่วิเชียรบุรีเมื่อนี้ไปเจอ เอฟ ซี หนูคือเด้อพี่น้องเด้อ
อร่อย และปุ๋ยตรากระต่ายเชียร์แต่รับประกันคุณภาพเด๊ะๆ
เมื่อนี้ปฐมบันเทิงศิลป์ นี่
ฝากพี่น้องครับวิเชียรพี่น้องเพชรบูรณ์ทุกท่านทุกคนนำเด้อ
เอฟซีของแท้แน่นอนเลยครับ มาเลยครับเด้อเมื่อเนี่ย
สำหรับผู้ให้การสนับสนุนหลักทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์ครับ
มาเบิ่งปฐมบันเทิงศิลป์อยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรี ทีมงานหนูคือนี่ นี่ครับทีมงานหนูคือของมักเพิ่นเลยเนี่ย ขอขอของมักเพิ่น พลุอยู่ที่ศาลสมเด็จนเรศวรนะครับ จุดเฉลิมฉลอง จุดเฉลิมฉลองในงานศาลสมเด็จนเรศวรนะครับ
นิยมพันเต เอย สิบนิ้ววันทาครูบาองค์ เทศบาลเมืองวิเชียรบุรีพร้อมคณะของท่าน ขอบคุณท่านพ่อเมืองและนายอำเภอ ขอบคุณทีมงานพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานทุกชุด ขอบคุณเก่งกาชาติ วิเชียรบุรี ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่มาให้แรงใจ กับประถมบันเทิงศิลป์ค่ำคืนนี้ บริษัทพิมรี่ดีไลท์มีเดียสื่อโฆษณาครบวงจรและกิจกรรมการตลาดทั่วประเทศ เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า และปุ๋ยตรากระต่าย ผู้ให้การสนับสนุนหลักทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้ ทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับที่ชมไลฟ์สดในเพจหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ช่องหน้าเพจต่างๆทางบ้านด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และให้ทุกๆท่านนะมีความสุขไปพร้อมๆกับพี่น้องวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์